ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตตรงเทศกาลตรุษจีนณ วัดศรีมงคล ตำบลศรีมงคล อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ 27 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 3 กุมภาพันธ์ เวลา 14:09 น.พิธีตัดหวายลูกนิมิต กลางคืน ชมมหรสพสมโภชฟรีตลอดงาน 27 มกราคม พบกับนพคุณอรุณรุ่ง
ให้ฉันมารอที่มอเตอร์เวย์
28 มกราคม พบกับเกษมคมสัน
พอรู้ว่าเธอนั้นเจอคนใหม่
29 มกราคม พบกับบุญตาเมืองใหม่
อ้ายว่าน้องดีแต่มีคนใหม่
30 มกราคม พบกับมนมาลัยแมน 31 มกราคม สนุกสนานกับรำวงชาวบ้านย้อนยุค
สวยแล้วก็จริงนะสาวขาวแล้วก็จริงนะน้องแม้มีทองแล้วจะให้เจ้าแต่ง
1 และ 2 กุมภาพันธ์ สนุกสุดมันกับรถแห่แสดงสด ทุกคืนดิ้นมันกับสตริงวงดัง ติดต่อจองมีดตัดหวายเจ้าภาพบวชนาคหมู่เจ้าภาพโรงทานได้ที่ท่านพระครูใบดิกาธนพร ยานทีโป 085 262 5324 และท่านผู้ใหญ่สมคิดสะศรีสม 081 858 5430 สำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการเดินทาง สามารถโอนปัจจัยผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี 7350494106 ชื่อบัญชีวัดศรีมงคล ติดต่อจองร้านค้า 2 พฤศจิกายน 2567 โทร 087 753 7325 งานนี้ท่านพระครูใบดิกาธนพร ยานทีโป เจ้าอาวาสวัดศรีมงคล นายกอบต.กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการวัดศรีมงคล และชาวบ้านร่วมใจกันจัดงาน ทางวัดจัดเอง
ขอบอกบุญหนุนสถิตลูกนิมิต คือเครื่องหมายอันใหญ่ยิ่ง ทั้งหญิงชายจำอย่าคลายความสำคัญ ลูกนิมิต ดังจิตใจ โบสถ์อยู่ใน ต้องอยู่นั้น สาธุชน คนทุกชั้น ทราบความกัน ทั้งไกลไกล ใบเสมา มีแปดทิศ ลูกนิมิต ก็แปดใบ ใบที่เก้า